วิธีการที่คุณจะเอาชนะโชคชะตาของคุณเอง บางทีแน่นอนคุณอาจจะเกิดมาไม่เพียบพร้อมเหมือนคนอื่นๆแต่ถ้าเกิดคุณยอมแพ้นั่นคือชีวิตคุณจบเลยเพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะเอาชนะโชคชะตาของคุณเองเลยก็คือการลงมือทำคุณต้องคิดเลยว่าความสำเร็จอะไรที่คุณต้องการคุณมีความฝันอะไรคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตแบบไหนสิ่งที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นก็คือการลงมือทำ เลิกคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆเลิกวางแผนเลิกหาข้ออ้างให้กับตัวเองแต่แค่คุณลงมือทำมันเนี่ยแหละไม่ต้องวางแผนอะไรให้เยอะแยะเลยพอคุณทำเสร็จคุณจะเริ่มรู้ผลลัพธ์ว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนแก้ไขเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคุณจะถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยอย่างที่คุณตั้งเอาไว้ครับ